สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะ ก็จะพาเพื่อนมาชมบอนสีของกุหลาบแดงนะคะ ในช่วงหน้าแล้งนี้นะคะ บอนสีต้องการดูแลด่วนนะคะ เพราะว่า ต้องการให้บอนสีของเราแตกกอใบใหญ่ขนาดนี้ มีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันนะคะ แล้วก็การดูแลในช่วงแต่ละช่วงฤดูกาลนะคะ บอนสีช่วงหน้าแล้งนี้ก็ต้องบำรุงกันหน่อยนะคะ อย่าให้ขาดน้ำเด็ดขาดรองน้ำไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนบอนสีจะออกมาสวย และสูตรที่ให้แตกกอใบใหญ่ใบดกนะคะ เดี๋ยวต้องไปติดตามกันนะคะ ว่าทำอย่างไรให้แตกกอแล้วก็แทงหลอดกันพุ่งขนาดนี้ มีเคล็ดลับ มาบอกกันนะคะเพื่อนๆ ใครที่รักบอนสีก็ต้องรีบดูนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะทำให้บอนสีของเราแทงหลอดแล้วก็ใบดกขนาดนี้ เคล็ดลับมีไม่มากนะคะ ง่ายมากๆเลยสำหรับคนที่อยากมีบอนสีสวยๆนะคะดูต้นนี้นะคะ แทงหลอดแน่นเอียดเลยนะคะ หน่อเยอะมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับที่กุหลาบแดง อยากนำมาบอกเพื่อนๆกันนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ไปรับชมคลิป และนี่ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีนี่ข้าวสารตัวนี้นะคะ ประมาณ1กำมือนะคะ และสิ่งต้องเตรียมก็คือเครื่องปั่นนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาข้าวสารตัวนี้นะคะ ไปแช่น้ำก่อนนะคะ จะได้ปั่นง่าย นะคะ และเมื่อเราแช่ข้าวสารพอพองดีนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนแล้วก็นำมาปั่นใส่เครื่องแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ปั่น อันนี้ แช่ไม่นานนะคะ ที่จริงเราต้องแช่พองกว่านี้นะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆปั่นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆเตรียมไข่มา1ใบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในนี้นะคะ แล้วก็ปั่นอีกครั้งนึง เนี่ยค่ะพอได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆเทใส่ถังเลยนะคะ และนี่ค่ะพอทุกคนปั่นได้เรียบร้อยนะคะหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็เทใส่ในน้ำประมาณ3ลิตรนะคะ เทลงไปเลยนะคะ เนี่ย เทลงไป นี้เราก็สามารถ จะล้างไปในนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้น้ำแบบนี้แล้วนะคะคนก็จะเห็นว่าเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย ได้ปุ๋ยสุดยอดที่สำหรับบอนสีชอบเลยล่ะค่ะหลังจากนั้นพอทุกคนได้น้ำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เตรียมผงชูรสนะคะ1ช้อนชานะคะใส่ลงไปด้วย เนี่ยค่ะ1ช้อนชาแบบนี้นะคะใส่ลงไป เนี่ยค่ะ แล้วก็ตามด้วย กาแฟตัวนี้นะคะ1ช้อนด้วยนะคะ อันนี้คือเพิ่มสี1ช้อนใส่ลงไปด้วยนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้ ค่ะ อันนี้นะคะ ทุกคนสามารถใส่ได้ถึง2ช้อนชานะคะแต่ว่าอันนี้คือใส่ช้อนชาเดียวดีกว่านะคะ พอได้แบบนี้แล้วทุกคนก็จะเห็นว่าหน้าตานะคะ ปุ๋ยของเรานะคะเป็นปุ๋ยน้ำตัวนี้นะคะทุกคน สามารถใช้กับบอนสี ได้ดีมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะทุกคนสามารถทำอาทิตย์ละครั้งได้เลยนะคะอาทิตย์ละครั้งดูว่าถ้าบอนสีของเราไม่แทงหลอดก็สามารถที่จะทำได้ตลอดนะคะไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะคะสูตรนี้เพราะฉะนั้นอัตราการใช้ของบอนสีนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ และสูตรนี้นะคะสามารถฉีดพ่นทางใบได้นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อันนี้สำหรับฉีดพ่นทางใบนะคะ ถ้าฉีดพ่นทางใบเดี๋ยวเราต้องเจือน้ำนะคะเพื่อนๆถ้าใส่น้ำครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยสำหรับฉีดพ่นทางใบนะคะอัตราการใช้ ใส่น้ำลงไป ขนาดนี้แล้วเราก็เติมน้ำให้เต็มเลยนะคะให้เพิ่มน้ำให้เยอะกว่าเดิมนิดนึงนะคะ อันนี้คือสำหรับฉีดพ่นนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้สำหรับฉีดพ่นทางใบนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำสูตรรดกันก่อนนะคะรดต้นโคนกัน สูตรนี้สำหรับรดโคนให้บอนสีของเราแตกกอนะคะเนี่ยค่ะ รดลงไปแบบนี้เลยนะคะสูตรนี้คือสูตรเร่งหน่อ นะคะใส่ไปเลยนะคะ ทำแบบนี้ได้ตลอดนะคะ สูตรนี้สูตรเร่งกอเร่งแตกหน่อนะคะให้แตกหน่อไว เนี่ยค่ะ ลดลงไปแบบนี้เลย ต้นไหนที่เรา ต้องการให้เขาแตกกอไวๆนะคะ ล่าสุดนี้นะคะเพื่อนๆใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดนะคะเนี่ย ต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะ นะคะ นี่ค่ะ แล้วมาดูสูตรที่เราฉีดพ่นกันนะคะ อ๋อลืมไปนะคะเพื่อนๆต้องใช้น้ำรดไปอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ทำแบบนี้เลยนะคะทุกต้นนะคะเนี่ย ใส่น้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้อาหารแล้วก็ต้องให้น้ำเขาด้วยนะคะเมื่อกี้ลืมบอกนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไหนที่เราทำเอาไว้นะคะ ให้เขากินด้วยนะคะน้ำ แล้วก็สูตรนี้นะคะต้นไหนที่เราต้องการให้เขา แตกหน่อก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ นะคะ เสร็จนะคะสูตรนี้คือสูตรที่ราด โคนนะคะให้แตกหน่อไวๆนะคะเร่งหน่อนะคะ และนี่คือสูตรฉีดพ่นนะคะเนี่ย ฉีดพ่นอาหารทางใบนะคะปั๊มแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้าน 20 บาท นะคะแต่ว่าอันนี้คือ100 กว่าบาทนะคะที่ซื้อมาเพื่อนๆก็สามารถหาได้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือสูตรฉีดพ่นทางใบนะคะ หัวเขาอาจจะนั่นนิดนึง โอเค เราสามารถปรับได้นะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆฉีดพ่นแบบนี้นะได้เลยนะคะอันนี้คือ สูตร ฉีดพ่นทางใบ นะคะ ให้อาหารทางใบนะคะ ได้หมดเลยนะคะต้นไม้ทุกชนิด อันนี้หัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอเค นี่ค่ะ ให้อาหารได้กับไม้ประดับทุกชนิดเลยนะคะ เขาก็จะออกมาสวย นะคะ นี่สามารถหัวตัวนี้ปรับได้นะคะปรับให้แรงได้ เราสามารถปรับหัวได้นะคะ นี่ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ หัวสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ มีอะไรติดอยู่นะคะต้องกรองให้ดีนะคะ นี่ค่ะ นี่แบบนี้นะคะใช้ จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยกลับมาฟื้นตัวเร็วขึ้นนะคะ นะคะ สูตรนี้ฉีดพ่นโดยไม่ต้องรดน้ำตามหลังนะคะได้เลย สูตรฉีดพ่นตัวนี้นะคะใช้ได้กับเนี่ยไม้ประดับไม้แขวนแบบนี้นะคะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะจะสวยมากๆนะคะบอกเลยเนี่ยค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ สูตรนี้นะคะต้นไม้ประดับของเราเนี่ย เหมือนรดน้ำให้ตลอดนะคะแล้วก็อาหารก็ได้กินตลอดสีก็จะสวยแบบนี้เลย เนี่ยค่ะสูตรนี้กุหลาบแดงทำอยู่ประจำนะคะ ก็ออกมาสวยนะคะ ไม้ประดับของเราเนี่ยค่ะผลลัพธ์นะคะถ้าทำแบบนี้ทุกคนก็จะได้บอนสีที่ออกมาสวย นี่ขนาดหน้าแล้งนะคะตอนนี้บ้านกุหลาบแดงนี่ร้อนมากนะคะ แต่บอนสีของกุหลาบแดงช่วงหน้านี้นะคะก็ยังสวยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะเคล็ดลับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดติดตามมาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่นำมาแบ่งปันกันนะคะ ก็จะมีอีกหลายสูตรนะคะสำหรับบอนสี แล้วก็การดูแลบอนสีเนี่ยก็ต้อง ดูให้เข้ากับช่วงฤดูแล้งร้อนนะคะ เย็นอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ต้องปรับเทคนิคให้บอนสีของเราเนี่ยสวยอยู่ตลอด นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่สูตรตายตัวที่จะใช้สูตรนี้แล้วบอนสีของเราจะงามนะคะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะ บอนสีของเราเนี่ยบางช่วงก็ไม่สวยก็มี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับอาหารให้เข้ากับฤดูกาลของเขาด้วยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ